สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่ติดตามช่องโบศรีบีพีฟาร์มนะคะ วันนี้ต้นผักสลัดของเราก็มีอายุ 39 วันแล้วนะคะ ซึ่งพรุ่งนี้โบจะพาคุณผู้ชมเก็บผักแพ็คผักนะคะ คุณผู้ชมว่าเราใช้ถุงในการแพ็คขนาดเท่าไหร่บ้าง เดี๋ยวโบจะเอามาเป็นตัวอย่างนะคะ หรือว่าคุณผู้ชมจะใช้เป็นถุงหูหิ้วก็ได้นะคะ ตัวนี้เราไม่จำกัดนะคะ ไม่ fix เลยว่าจะใช้ถุงแบบไหน แต่ว่าโบจะเอามาเป็นตัวอย่างให้คุณผู้ชมดูเฉยๆนะคะ แต่วันนี้โบก็จะพามาเดินดูผักอีกเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ก็เป็น Red Oak นะคะ แล้วก็ฟินเลย์นะคะ อายุ 39 วันนะคะ ซึ่งฟินเลย์ตัวนี้เนี่ย โบปลูกที่ไรก็โตช้าทุกที ฟินเลย์ตัวนี้โบเก็บที่อายุ 50 วันนะคะคุณผู้ชม 50 วัน เดี๋ยวตอน 50 วันเดี๋ยวโบจะพามาดูอีกนะคะ ว่าเขามีลักษณะที่จะโตกว่านี้ไหมนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยจะมีรสชาติที่ขมนะคะคุณผู้ชม มันจะออกกรอบๆมากกว่านะคะ แต่ว่าถ้าเป็นโบชอบผักช่วงหน้าร้อนหน้าหนาวมากกว่านะคะ รสชาติมันก็จะอีกแบบหนึ่งนะคะ ผักอันเดียวกันแต่ว่ารสชาติก็จะต่างกันอยู่นะคะคุณผู้ชม นี่ อันนี้ก็ได้เก็บขายนะคะ ลูกค้ามาอยากได้ผักนะคะโบก็เก็บจำหน่ายเลยนะคะต้นนี้ก็ต้นละ โบขายต้นละ มันต้นเล็กนะคะ คุณผู้ชมเนี่ยมันต้นเล็กนะคะเนี่ยโบก็เลยขายต้นละ10 บาทนะคะ ต้นละ10 บาทเห็นไหมไม่ได้ต้นใหญ่เลยนะคะ เนี่ย ต้นละ10 บาท โบขี้เกียจขายเป็นกิโลแล้วนะคะขี้เกียจชั่งขี้เกียจอะไรนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะคะ ว่าจะขายเท่าไหร่นะคะแต่ว่าตอนที่โบขายเป็นกิโลโบก็ขายกิโลนึงละ100 บาทนะคะ ดูจากน้ำหนักตัวนี้แล้วหมด8ต้นนี่ไม่รู้ว่าจะถึงกิโลหรือเปล่านะคะ คุณผู้ชม อันนี้ก็พูดกันตามตรงเลยนะคะ เพราะว่าเราปลูกผักแต่ละรอบเนี่ย เราทำวิธีการเหมือนกันอะไรต่างๆ นานาเหมือนกันหมดนะคะ แต่ว่าคุณภาพผักแต่ละรอบของเราก็ไม่ได้เท่ากันนะคะ คุณผู้ชม อันนี้คือพูดตามจริงเลยนะคะ ไม่ได้แบบมีแบบหาแต่สวยๆงามๆให้คุณผู้ชมดูนะคะ โบก็ไม่ได้ว่าจะประสบความสำเร็จในการปลูกผักทุกรอบนะคะ แค่เพียงว่ามีผักไว้เก็บทุกอาทิตย์เท่านั้นเองนะคะ มีผักไว้ทานทุกอาทิตย์แค่นั้นเองนะคะ คุณผู้ชม เพราะว่ามันก็มีบางอย่างที่เราไม่สามารถที่จะแก้ไขได้เลยเนี่ยก็มีบางอย่างที่เราไม่สามารถที่จะกำหนดมันได้เลยนะก็คือสภาพอากาศนะคะ ของบ้านเราเนี่ย ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ เรามีโรงเรือนอยู่ก็จริงนะคะ มีโรงเรือน ผักรับแสงปกตินะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ไหวที่จะมีโรคภัยต่างๆของผักนะคะ มาวุ่นวายกวนใจเราอีกเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวโบจะพาไปดูทาง mini cos นะคะ คุณผู้ชม ที่จริงโบไม่อยากให้คุณผู้ชมดูเลย เพราะว่ามันน่ากลัวมากๆนะคะ คุณผู้ชม แต่ก็ต้องดู ดูค่ะ โรคราใบจุดนะคะ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะทำอะไรมันได้เลยนะคะ มันป้องกันไม่ได้เลยจริงๆค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้โบคงต้องได้พักแปลงนะคะ พักตรงนี้แล้วก็ทำความสะอาด กล่องทำความแล้วก็เอาพวกนี้เก็บทิ้งไปไกลๆเลยนะคะคุณผู้ชมเราจะไม่ทิ้งลงพื้นดินนะคะ เพราะว่ามันก็จะติดเชื้ออยู่อย่างนี้นะคะสำหรับกล่องโบก็จะเอาไป ตากแดดตากฝนไว้ทำความสะอาดแล้วก็ตากไว้อีกค่ะคุณผู้ชม แล้วก็จะฉีดพ่นพวก ไตโคเดอร์มาไม่ถึงมันจะไม่ได้ผลเท่าไหร่ โบก็จะฉีดไว้นะคะคุณผู้ชมดีกว่าเราปล่อยมันไปเลยนะก็จะฉีดทั้งโรงเรือนฉีดทั้งพื้นด้วยนะคะคุณผู้ชมนะ บางทีโบก็จะเก็บยอดมันไว้กินเองนะคะคุณผู้ชมอาจจะ แต่ว่าเรื่องขายเนี่ยคงขายไม่ได้เลยจริงๆเพราะว่าถ้าผักไม่สวยออกจากสวนเราโบก็ไม่อยากจะขายนะคะถึงแม้ว่าลูกค้าบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะแต่โบก็ไม่อยากจะขายนะคะคุณผู้ชม เราเอาเรื่องคุณภาพไว้ดีกว่านะคะเขาจะได้อุดหนุนเราต่อไปเรื่อยๆนะคะไม่ใช่ว่า ปลูกสักแต่อยากจะขายกลัวแต่แบบขาดทุนอะไรประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม แบบนี้ราใบจุดก็คือมันจะมีลักษณะที่เป็นกลมๆนะคะเป็น ชั้นๆกลมๆแบบนี้นะคะ สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะแนะนำว่าให้ใช้อะไรเนี่ยแนะนำโบมาหน่อยนะคะ ใครที่ปลูกมานานแล้วจริงๆอ่ะแนะนำโบหน่อยว่า เราจะทำยังไงกันดีกับแบบนี้นะคะ ไม่อยากจะจับมันเลยค่ะคุณผู้ชม <laughs> ไม่อยากจะจับมันเลยนะคะตอนนี้โบก็ได้เตรียม ไตโคเดอร์มาเหมือนกันนะคะไตโคเดอร์มาไว้ฉีดพวกต้นกล้าที่เหลือนะคะต้นกล้าพวก ที่โบได้เพาะไว้ทุกๆสัปดาห์นะคะคุณผู้ชม สำหรับวันนี้โบก็ขอบคุณทุกๆท่านก็แล้วกันนะคะทั้งมือใหม่มือฉมังนะคะมืออาชีพที่เข้ามาให้กำลังใจติดตามแล้วก็คำแนะนำคำติชมต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเสร็จสิ้นแล้วนะคะในการปลูกผักหน้าฝนของเราเนี่ยโบไม่มีปัญหายืดเลยนะคะไม่มีปัญหายืดที่จริงโบกลัวมันจะยืดมากๆเลยนะคะพวก มินิคอสแต่ว่าไม่มีปัญหายืดเลยนะคะโบไม่ได้เอาสแลนออกด้วยซ้ำนะคะมีปัญหาก็คือ ราใบจุดนะคะหนอนก็ไม่เท่าไหร่ หนอนไม่เท่าไหร่นะคะ ต้นที่พอจะเก็บกินได้เนี่ย ก็มีอย่างนี้นะคะโบจะตัดยอดมันออกเอาไว้กินเองนะคะ เพราะว่ารสชาติมันเนี่ยโบชอบ mini cos ตรงที่มันก้านมันแน่นค่ะคุณผู้ชม ก้านมันแน่นนะคะ แต่ว่าพวก Red Oak เนี่ยโบชอบกินกับหมูกระทะนะคะ แล้วก็โบเอาไปปั่นใส่กับสับปะรดนะคะ รสชาติอร่อยนะคะ โบให้คะแนน Red Oak เนี่ย ถ้าให้เรื่องรสชาติเนี่ย ทุกๆฤดูเนี่ยโบให้เต็ม 10 เลยนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะไม่ค่อยขมเลยนะคะ แต่ว่า Green Oak ถ้าปลูกพร้อมกันข้างๆกันเนี่ย Green Oak จะมีรสชาติที่ขมกว่านะคะ แต่ว่า Red Oak เนี่ย รสชาติดีนะคะ Red Oak สามารถเก็บได้เลยนะคะคุณผู้ชมเก็บได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเราเอาไว้จนถึงประมาณ 40 42 43 วันอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าโบส่วนตัวโบเองเนี่ยโบคิดว่ามันจะเริ่มแบบเหมือนเบาๆนะคะ คุณผู้ชมเขาเรียกว่าอะไร ถ้าภาษาอีสานบ้านโบมันก็จะเรียกว่ามันฟาว <laughs> มันเวาค่ะ มันเวานะคะ แต่ภาษากลางโบคิดไม่ออกตอนนี้ว่ามันพูดว่ายังไงนะคะ มันเวาโอเค วันนี้ก็พามาเดินเล่นในสวนเฉยๆค่ำๆนะคะ คุณผู้ชม เดินเล่นค่ำๆ เพราะว่าเลิกงานมาดึกนะคะ วันนี้ เมื่อคืนก็ลงคลิปดึกเหมือนกันเกือบ 4 ทุ่มนะคะ กว่าจะทำอะไรเสร็จเนื่องจากว่าฝนตกหนักมากๆเลยนะคะ แล้วตอนช่วงโบเลิกงานมาถึงบ้าน 6 โมงเย็นนะคะ แล้วก็กว่าฝนจะหยุดตกนี่ก็ประมาณเกือบ 2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่มเลยนะคะคุณผู้ชมก็เลยไม่ได้ทำคลิปลงตอนเย็นๆนะไปลงซะดึกเลย <laughs> ก็คือ 4 ทุ่มไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็พามาชมเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้โบจะพาคุณผู้ชมมาแพ็คผักนะคะ เดี๋ยวจะมาดูว่าเราจะใช้ถุงขนาดเท่าไหร่กันบ้างนะคะ แล้วเราก็จะกำหนดราคายังไงนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ